ยังอยู่บ่ น่ะ มาแล้ว นี่
ให้วิดสามหม้อ
ทางนี้ได้สอง ขาดหนึ่ง มีแต่ตัวงาม นี่
กองที่ดึงให้ยุ่มหลุด
นี่ครับ ฉลามแม่น้ำโขง
โอ้
คนนั้นปั่นเหยื่อวะ
ไม่เป็นไรล่ะที ไม่ใช่แค่อำพราง
พอมันเลยที
ใจเย็นๆครับ ชมไปเรื่อยๆ ลำที่2 นี่นะครับ ตัวเบ็ดเอาขึ้นมาแล้ว ยังไม่ถึง 10 ตัวนะครับ อีกประมาณ 10 กว่าถึง 20 ลุ้นกันไปเพลินๆนะครับ โอ้ ไหลนิ่มดีเว้ยลำนี่ โอ้ย ไป
อุ้ย ย่อขึ้นมา หนักกว่านี้
<laughs> หินบ่มันก้อน 10 โลบ่ครับนี่ พูน
จะได้ตีอยู่
<coughs> มันดึงอยู่แต่นะ วืดวืดขาดไปสอง เออ ขาดสาม หากบ่ได้เอาขึ้นมาอ่านนะ ขาดแล้วก็ปล่อย ปล่อยไปเรื่อย จนมันเบา
ยังบ่เห็นดึง
ยังดึกๆในมืออยู่บ่
โอ้ มิดจีรีไป
ขาดเบิดบ่จักเนาะ <laughs> มันสิไปขาดจังหวะไอ้หินมันของแล้วเนาะ
แม่น
มันมีแฮงกระชากเด้บัดนี้ นี่ เรือเรายังไหลไปเรื่อยนะครับเนี่ย เห็นไหม
มันถือมันดึงแล้ว
นี่นะครับ เจอของใหญ่ขาดเหมือนกันครับ สายนี้ขาดแล้วก็ผูกเบ็ดใหม่นะครับ เตรียมตัวไปใส่เหยื่อต่อไปแล้วก็ไหลเบ็ดต่อไปนะครับ
ยังมีอีก
ยังมีอีกปะ มาลุ้นกันครับพี่น้องนี่ มาแล้ว ขาดบ่
มันดูนี่
นั่น ขาดอีกแล้ว ไหลกลางน้ำโขงก็เจอของใหญ่แล้ว <laughs> ขาดก็ผูกใหม่อีกนะครับ ลุ้นมันพี่น้องเอ้ย แบบนี้
ถือดีแล้ว มันเรียกจะปัว
แม่นบ่
ในจะปัวหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวเฮาสิ สักพักเฮาสิไปไหลอยู่ฝั่งลาวกันครับ นี่ตอนนี้เฮายังอยู่ฝั่งไทย เดี๋ยวเฮาจะข้ามไปไหลฝั่งพุ้นครับ
เดี๋ยวนี่แหละขึ้นไปปั่น
ยังดึงอยู่แม่นบ่
ดึง
ยังมีอยู่ครับ ถ้าลุ้นเบิ่งครับว่าโตมันสิใหญ่ส่ำใด ใหญ่กว่าตัวนี้คักๆนี่ เพราะว่าใช้หินหนักนะครับ ถ้าตัวน้อยๆนี่สิบ่มีอาการหรอกนะ อ้าว ใกล้แล้วละ อีกไม่กี่อึดใจ ถืกตัวใหญ่มันพาไอ้เสือกแล่นหนี ตัวน้อยกินนำบ่ทัน นี่เบิ่งทรงนะ <laughs> แก่หินแล่นเลยบ่จัก
เก่งนะ นานเห็นโตสิ
เป็นไงวะ ดึงไกล
เออ
บ่ มันดึงบ่เห็น ลังสุดท้าย โอ้ย ตูดนี่นะ
น่ะ มาแล้วครับนี่ ไซส์เล็กครับ ไซส์นี้
หลุด นิ่มเลย
หลุดไวแท้ได้ละเนาะ ขนาดเอาขึ้นเนาะ
มันนิ่ม
ไป เรายังอีกบ่ อ้าว ยังมีอีกครับ ขาดอีกแล้วตัวนี้ <laughs> โอ้ ไหลอยู่ทางกลางถืกของใหญ่เลยแล้ว ถ้าขาดแบบนี้ นี่ครับ ยังอยู่ครับ ปลายังอยู่ในสายครับ รอชม รอชม ใจเย็น ชมไปเพลินๆ เรื่อยๆ โอ้ ไซส์นี่แหละกำลังงามเลยนี่ ถืกเบ็ดนี่ดึงดีขนาดเลยเด้อ
เออ ทำพี่บ่า ทิ่มใส่บนโดนหน่อยหนึ่ง
นอกเติบได้ ได้ก็ได้
นอก ในก็ได้ ว้า บิเตอร์
ขาดอีกละ <laughs> สายขาดครับ ปลาใหญ่ดึงสายขาด นี่ มันก็สิใหญ่กว่าพวกนี้อยู่ดอก รุ่นนี้นี่จึงอยู่ ถ้าบ่ใหญ่นี่บ่ขาดดอก สายจักปอนด์ 50 บ่
50
โอ้ 50 ปอนด์ยังขาด นี่มาอีกแล้วครับนี่ ตัวเล็กนี่บ่มีสิทธิ์ดึงขาดดอก ตัวเล็กนี่ เรือก็หมุนดีขนาดครับพี่น้องเอ้ย หมุนติ้วๆ อยู่นี่ นี่เบิ่ง <coughs> ขนาด 50 ปอนด์นี่ขาดบ่แม่นห้าหกโตแล้วบ่ ห้าหกสายแล้วบ่นี่ <laughs> แสดงว่าเอเล่ลำนี่ ปลามากินนี่ เนี่ยมันก็ใส่ 100 ปอนด์พู้นแหล้วเนาะ มันก็บ่พลิ้วแม่นบ่
มันอันนี้โพด
เออ สายมันแข็งโพด
มันแข็ง
เออ ส่ำ 50 มันพอดีเนาะ ขาดก็ปล่อยมันไป
โทรฮีโร่เพิ่นว่าเพิ่นสิไปไล่ให้หมอไก่พาไล่พี่ สัตว์อยู่นี่
อ๋อ ปูนอยู่คนไปพุ่นหน่อยหนึ่ง
โอ้ย ก็มันไป
โอ้ เรือก็ปิ้นลงข่วงลงข่วงว่ามันลูกค้างไว้พุ่น ไหลไปเรื่อยเรือก็ได้ ขาดอีก อ้าว โอ้ <laughs> เจอของใหญ่ครับ ขาดไปห้าหกเจ็ดล่ะ โอ้ย ถ้ำผู้ใดเนาะพุ่น เพิ่นเฮ็ดไว้พุ่น โอ้ย นอนบรรยากาศดีขนาดแล้วนี่ มันยังมีดึงอยู่แม่นบ่
หมดเลย
หาลุ้นเบิ่ง ขาดดีขนาดเลยลำนี่ ลอยกลางน้ำโขง
หมดแล้ว หมดแล้ว ยังตัวหนึ่ง ไปจุดๆ
ยังอยู่บ่ น่ะ มาแล้ว นี่ นี่แหละครับ วิธีไหลเบ็ดแบบโบราณต้องใช้ความชำนาญนะครับ นี่
มาเข้าไป สามคน
เสียงดุบ่จัก
มาทับจับจักแตนบ่
ตลาดแนวบ่จัก
เหลือเบ็ดจักโตมันเบิดแล้วบ่
ใกล้แล้ว เบา
อ้าว ใกล้จะหมดแล้วครับ ลุ้นกันเบิ่งอีก โอ้ ขนาดหมากเบ็ดใหญ่ปานนี้ สาย 50 ปอนด์ยังขาดเงือดคือกันแล้ว นี่ มาอีกแล้วนี่ หนึ่งตัว
สุดท้ายแล้วนี่
สุดท้ายแล้วบ่
แม่น
ลำนี้ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าโต ลำเฮาได้สองโต
สองโตก็ตัวใหญ่เด้
โดดน้ำซะหาย <coughs> ไป เราจะไปไหลเบ็ดกันต่ออีกนะครับ นี่
ไปลองเลย
เดี๋ยวมื้อแลงก็ฝนบ่ตก
เดี๋ยวไปไหลต่อครับ แล้วไปเจอกันที่แพนะครับ คืนนี้